สวัสดีครับ อยู่กับแชมป์300 กันในช่วงทำมาหาแดกครับ ถึงขาเป๋แต่ก็ขายได้เฟี้ยวๆนะจ๊ะ วันนี้ฮะผมรวมเจ้า Mercedes-Benz ทั้งหมดหลายๆ รุ่นหลายๆ คัน มาให้คุณเลือกซื้อกันในช่วงในรายการของทำมาหาแดกครับ คันแรกที่เราจะพาไปดูฮะ คันนี้ครับ Mercedes-Benz CLS 250 CDI ครับ รถชุดแต่ง AMG รอบคัน หลังคาซันรูฟเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า รถออปชั่นเต็ม คันนี้สนนราคานะฮะ เป็น CLS 250 CDI AMG Package ปี 2012 ราคาที่เราเปิด 1,390,000 บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถ0บาทครับอ่ะเรามาดูโดยรอบของรถคันนี้ครับ รถคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานฮะ สวย ๆ เลยกันชนหน้า AMG ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ล้อ AMG หลังคาซันรูฟสีขาวเดิมจากโรงงานฮะ ภายในเบาะหนังแท้สีดำเดิน stitching สีขาวครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 180,000 กิโลเท่านั้น ตัวรถปี 2012 ปีนี้ 2022 10 ปี เท่ากับเฉลี่ยปีละ 18,000 กิโลเท่านั้นเองนะฮะ ในการขับขี่ ซึ่งไม่เยอะมากเลยสำหรับรถยนต์ดีเซลนะครับ ไมล์แท้การันตี จอ command ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะ แล้วก็ตัว memory เบาะ3 memory ครบหมด ออปชั่นดีฮะ ส่วนด้านหลังเบาะสวยสภาพดี ไม่มีขาด ไม่มีหัก ไม่มีแตกใดๆทั้งสิ้น คันนี้ได้ออปชั่นเป็นปุ่มสตาร์ทด้วย แล้วก็จอ command ใหญ่ ออปชั่นเต็มอะออปชั่นดีนะฮะ ส่วนด้านหลังฮะ ได้เป็นคันนี้โลโก้ CLS 250 CDI ฝาท้ายเปิดได้ปกติและได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วย ซอกในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงาน สวย ๆ ครับ คันนี้สนนราคาที่ 1,390,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับอ่ะเราไปดูคันอื่นต่อนะฮะ คันต่อไปที่ราคาไล่สูงขึ้นมานิดนึง เป็น E Coupe Facelift W207 ตัวสุดท้ายนะฮะ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นรุ่นใหม่ คันนี้ได้ AMG Package ครับ ตัวรถปี 2014 เป็น E 200 Coupe AMG Package หลังคาแก้วเบาะแดงดำเบาะแดง ราคาที่เราเสนอขายครับ 1,490,000 บาท ไม่รวมเลขทะเบียน 3กง90 สลับไปใส่คันใหม่นะฮะ รถคันนี้สีดำเดิมจากโรงงาน AMG ล้อ AMG ไฟหน้า โปรเจคเตอร์เป็นไฟรวมแล้ว คันนี้ได้หลังคาแก้ว AMG Package รอบคัน เบาะไฟฟ้าตัวเต็ม เบาะแดงพวงมาลัย multifunction เลขไมล์อยู่ที่ 149,000 กว่าไมล์นะฮะ จอ command อะไรทุกอย่างครบหมด รถสวยสภาพดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อครับ เบาะสวยทั้งคันเลยจอ command ใหญ่เอกสารทุกอย่างอยู่ครบหมด คันนี้ราคาถูกมากจัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถ0บาทเหมือนกันฮะข้างหลังเนี่ยทางสัมภาระต่างๆ สามารถใส่ของได้ปกติเป็นรถที่น่าใช้ 1 คันฮะ คันนี้เป็นคันที่ 2 Mercedes-Benz E Coupe 200 Facelift ราคา 1,490,000 บาท คันต่อไปครับ อันนี้เหมือนกัน คันนี้ไมล์น้อยหน่อย ราคาสูงหน่อย เป็น Mercedes-Benz E 200 Coupe เหมือนกัน Facelift นะฮะ แต่คันนี้ได้ดำเบาะดำ ได้ AMG ทุกอย่างครบหมดเลย Sunroof AMG เบาะเมมครบหมดเลยนะฮะ AMG ทุกอย่างครบหมด คันนี้สวยๆเหมือนกัน ไมล์90,000 กว่ากิโลเท่านั้น สวยๆ เบาะเมมเบาะเต็มหมดทุกอย่างครับ คันนี้สนนราคาอยู่ที่ 1,590,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกันฮะ อยู่ที่เครดิตของลูกค้า รถสวยๆ คันนี้ออปชั่นดีๆ มากนะฮะ อ่ะ ต่อไปคันสุดท้าย คันนี้เป็น C250 W205 Coupe คันนี้ได้ 250 นะ AMG Package ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครบหมด ล้อ AMG กล้อง 360 องศา คันนี้ได้สีเทา เบาะแดง หลังคาซันรูฟครับ รถบอดี้สวย ภายในสวย คันนี้เลขไมล์แสนโล เราต้องบอกนิดนึงฮะ รถของเราเนี่ยขายเลขไมล์แท้การันตีสบายใจได้ คันนี้เครื่องส่งเครื่องเสียงอะไรมาครบหมดจอ COMAND ครบหมดเบาะปรับไฟฟ้าครบหมดรถสภาพสวยสำหรับคนที่อยากจะได้รถคันนี้นะฮะ เป็น Mercedes-Benz C250 Coupe W205 ไมล์แสนโลฮะ สีดำเบาะแดงปี 16 ราคาที่เราเปิด 1,990,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ออกรถ0บาท ทั้งหมดทั้งมวลทั้ง 4 คันนี้ เราการันตีว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไป แถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับ รถทุกคันที่เราจอดอยู่ตรงนี้ ออกรถ0บาทเครดิตดี อนุมัติไวภายใน 1 วันครับ ออกรถแค่0บาท ผ่อนเริ่มต้นดอกเบี้ยที่สตาร์ทที่ 2.79 เท่านั้น ดอกเบี้ยถูกมาก และสำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะ ทั้งหมดนี้เรามี warranty ให้คุณ 1 ปีเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบ ECU ต่างๆ พร้อมสไลด์ออนฟรี 24 ชั่วโมงให้คุณ 1 ปีเต็มครับสำหรับใครที่สนใจติดต่อ 0852504444 Line Official ของ Showroom @300_garagelife ครับ ก่อนจากวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ Channel YouTube ด้วย สามารถพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วย หรือจะติชมและให้เราพัฒนาในคลิปหน้าต่อไปนะฮะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยครับสำหรับผมนี่แชมป์300 ไปก่อนฮะ สวัสดีครับ ออกรถ0บาทก็ขับเบนซ์ได้แถม warranty แน่น ราคาไม่แพงจัดด่วนครับ มีแค่นี้หมดแล้วหมดเลยครับ
อยากให้คุณมาลอง 300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน 300 Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ